แล้วถึง ตรงนี้นะ อิทิยัง ติโสติโส ติพิติหิ จะพิขึ้นก่อน หลังอิทิยังใส่รูปัง รูปังอันว่ารูป อิทิยังในอิทิริง อุทารนัง อันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นติโส ติโสติพิติหิ อ่าตรงนี้เป็นอิทธิลิงนะ ตรงนี้ปัทมาตรงนี้เป็นทุติยาตรงนี้เป็นตติยา ส่วนจตุถีอยู่นี่ มีการสร้างคำศัพท์ อีกรอบหนึ่ง รูปังอันว่ารูปอิทธิยังในอิทธิริงอุทารนังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นติโสติโสติพิติหิ ติโสสำเร็จด้วยสูตรว่า ติจตุนางติโสจตโสตโยจตโรตินิจัตตาริเนี่ยอิทธิลิงนะ อิทธิลิงคู่ตรงนี้ ส่วนตีหิตีพิ ตีหิตีพิ ก็ลง หิมา เพราะหิพัติฆะอีเป็นอีด้วยสุนังหิสุจะหลังจากลิงทั้งปวงแปลงหิเป็น พิด้วย สมัยสมัยหิสมิงนางมาพิมิหิวา บริกรรม ทีลิงนะ สรุปให้ทีนึง ติสัทธาปทามาราสามอิทธิริงพาหุวจนาปทมาติโสดุติยาติโสตติยาติหิติภิจตุทีจติสันนังปัญจมีติหิติภิชาติติสันนังสัตตมีติสุติสัทธาปทามาราสามอิทธิริงพาหุวจนาปทมาติโสดุติยาติโสตติยาติหิติภิจตุทีติสันนังปัญจมิติหิติภิชาติติสันนังสัตตมิติสุ ตัดตัวรูปเลยนะ ดูอะไรนะ ปฏิวิหารตัดทิศ ข้อมูลตัดทิศจะอยู่ ท้าย ไปกรรมติโสครับ ลงโย ปัทมาลงโยทุติยารูปเหมือนกัน ติโสสับเดินคือติรังที่ลงโยปัทมาวิภัตด้วยริงคาเทปัทมาปรโยวิภัตแปลงติกโยเป็นติโสด้วยติจตุนังติโสจตโสตโยจตารโรตินิจตาริสำเร็จรูปเป็นติโสแปลว่าอันว่าสามทั้งรายติโสสามเดือนคือติรังติลง โยปฐมาวิภัตด้วยริงคาเทปฐมาปรโยวิภัตแปลงติกาโยเป็นติโสด้วยติจตุนังติโสจตโสตโยจตารโรตินิจตาริสำเร็จรูปเป็นติโสแปลว่าอันว่าสามทั้งรายติโสสามเดือนคือติรังติรงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาปรโยวิภัตแปลงติกับโยเป็นติโสด้วยติจตุนังติโสจตโสตโยติตโรตินิจตาริสำเร็จรูปเป็น ติโสแปลว่าซึ่งสามทั้งหลายติโสสามเดือนคือติรังติรงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาปรโยวิภัตแปลงติกับโยเป็นติโสด้วยติจตุนังติโสจตโสตโยจตารโรตินิจตาริสำเร็จรูปเป็นติโสแปลว่าซึ่งสามทั้งหลาย อ้าวติหิติพิไม่ทำนะ แสดงว่า เหมือนกัน อ่ะครับ เอาอะไร เพราะนั้นตติยาวิภัต ปัญจมีวิภัตและ มีภัตมีรูปเหมือนการสามลิงเลย เลยไม่ทำเนี่ย มันเหมือนกันเนี่ย ติหิสับเดินคือติรังติรงหิตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกเพนะตาออกจากสริด้วยปุปมาโทติตมาสารังสาเรนวิโยชเยปาหิวิภัตติคาอิเป็นอิด้วยสุนังหิสุจานามพยนาตาเวกากาสริด้วยนาเยรังยุเตสาเรรูเป็นติหิแปลว่าด้วยสามทั้งร้ายติหิสามเดินคือติรังติรงหิตติยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกพยนาตาออกจากสริด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเย เพราะหิวิภัตติขะอิเป็นอิด้วยสุนังหิสุจานามยนะตาประกอบกับสระอิด้วยนะเยรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตีหิแปลว่าด้วยสามทั้งหลายหลังจากลึงทั้งปวงแปลงหิเป็นพิด้วยสมัยสมิงนางมาพิมหีวาสำเร็จรูปเป็นตีพิแปลว่าด้วยสามทั้งหลาย พัดบ้าง กาโท จะกาเรนะนางมหิตสังอาคโม หลังจาโทใส่ อ่าตรงนี้เป็น อ่านะ โอ จะ ก็ อาโทอาทิตสังอาคโมอันว่าตสังเป็นอาคม โหติย่อมตรง ที่โตถูกกระทำแล้ว ไงนะ นางมหิในที่นางวิพัฒน์ จะกาเรนะด้วยจะศัพท์ สุเตในสูตร โนจาโทมี โนจะ เป็นต้น มีโนจะเป็นต้น โนจะทวาทิโตนางมหิ จาศัพท์อัต ตะ ยะรวบรวมด้วยความที่ไม่กล่าวเนื่องจากสูตรกล่าว ลงนะอักษรเป็นอาคมหลังจากทวิศัพท์ ต้น นั้น สามารถลงอสังเป็นอาคม รอบหนึ่ง สสังอาคโมอันว่าสสังเป็นอาคมโหติ ย่อมลงหรือนะ พระไหนครับ โตถูกกระทำแล้วนางหิในที่นางวิพัฒจะกาเรนะด้วยจาศัพท์สุเตในสูตรโนจาโทมีโนจะเป็นต้น นะ จากลงนางแล้วจริงนะ เป็นปุลิงก็ลง ลงไหน อาคมได้เลยในอีกทีหนึ่งให้ลงอะไรเพราะนางพัดให้ลง สะสัง สังเป็น อาคม สะสังแล้วเสร็จนะ ฟังคำต่อมา พระคันเตครั้นเมื่อ ความเป็น ชนะที่ วักกเตถูกกระทำแล้ว นะ ทำแล้ว ต่อเนื่องชุกกว่านะ หาระนางกันว่า ตาหอนยถาเช่น ติสันนัง คือหลังจากลง หลังอาคมเรียบร้อยในเพราะนางวิพัฒน์ จตุนะ ข้ามไปแล้ว ตัด กันนะลงเหมือนกัน ติใช่ไหม ไป สังเป็นอาคมใน คล้ายๆกัน ถ้าถ้าเป็นติต่ำนี่เขาแปลง นางเป็นอินนางอิน จะลงนะ ได้ อ่ะตรงนี้ก็ลงมาแล้วก็ลงมาแล้วเนี่ยเพราะพยัญชนะวรรคอยู่เบื้องหลังนะอยู่วรรคไหน อา อา อะ อะ นะ นั้นวรรคคือ นะ แปลงนี้เป็นวรรคันตะนะ เรียนรูปเป็น สันนัง ส่วนตีสุ พัดบ้าง ก็ลง สุมาด้วยโอกาเสสัตตมีเพราะสุวิพัฒน์ที่คาอีเป็นอีด้วยสุนังหิสุกะ รูปเป็น สุ ติสันนังสับเดินคือติรังติลงนางจุติวิพัฒน์ด้วยสัมปทาเนจตุถีเพราะนางวิพัฒน์ลงสาสังอาคมด้วย จาสับในโนจัตถวาทิโตนางมหิเพราะพยนะวัก แปลงนิกหิเป็นวัคคันตะนะด้วยวัคคันตังวาวัคเคสำเร็จรูปเป็นติสันนางแปลว่าแก่สามทั้งหลาย ติสันนางสามเดือนคือติรังติลงนางจุติวิพัฒน์ด้วยสัมปทานเนจตุติเพราะนางวิพัฒน์ลงสาสังอาคมด้วยจาสับในโนจัตถวาทิโตนางมหิเพราะพญานาวัคอยู่เบื้องหลังแปลงนิกหิเป็นวัคคันตานะด้วยวัคคันตังวาวัคเคสำเร็จรูปเป็นติสันนางแปลว่า แก่สามทั้งหลาย